ครับวันนี้เจอกับเชฟกวนอูอโยธยาครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
เออ
พี่น้องฟังไปทุกคน
เออ
อย่าลืมกด
มื้อนี้
subscribe
เออมื้อนี้ เฮ็ดอิหยังให้สู่พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้
สิลาบครับพวกนี้ลาบงัวครับผม
ลาบยังครับ โอเคใส่ครับเบิ่ง
สู้เสด็จกินได้นี่
ส่วนที่ได้กินเป็นยังครับ
เมียนหาเงินอยู่
หาเงินอยู่โอ้ยมาแต่กรุงเทพไม่ได้กินมาครับ
บ่ได้ยกอะไรกินนี่นะ
เออโอเคจัดไปจัดไป ซีนฟักแล้วเหรอครับเดี๋ยวซอยตับลงยังหน่อย
ฟักแล้วนี่ช่วยตามมาดีครับพี่น้องเอ้ยมัน
ซอยตับลงยังหน่อย เออ
ใส่เลือดลง
ตับนี่สดป่ะนี่
สดตัวเนาะบึ้มๆเลยนะ
แม่นว่าเบิ่งแนวไหนมีวิธีการเบิ่งมาครับ
ฮะ มัน
มีวิธีการเบิ่งมา
บ่ซ้ำบ่หยังเด้
บ่ช้ำเลยนะครับ
แม่น
สดเนาะ นี่ครับ ซุปตาช่องแปดครับ แต่แม้เราเต็มขึ้น <laughs> ครับนี่ครับ เอาบานนี้ อันนี้ครับเครื่องปรุง น้ำปลาพริกผงข้าวคั่ว เอาบอกข้าวคั่วมาอีก
เกียร์มีวะมาใส่กันแล้ว
ดีพร้อมครับเอา เลือดใส่แล้วมันบ่
ล้อมจานมาอย่าง ไม่บ่ายดีนะ
บ้า
โอ้
ขัดก่อนขัดก่อน
รอเลยดีจัง
ขัดก่อนขัดก่อน บอกว่าท่านได้ใส่อยู่
รอเลยดีวะ
โอ้ย
น้ำตาลเดียน ตันตัวเนาะ
ขัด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 
ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้ลืมเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม
เอาเลย อ่ะครับมาแล้วข้าวคั่วมาแล้ว
เขาขอมาแล้ววะ
ครับอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยแต่ว่าหัน ตำอันตำมือกระซีมหอมไม่ได้อันนี้ซื้อมา
ครับ
มันเปล่า
ซื้อมามาอ๋อโอเค
ใส่เกียร์
จัด
หน่อย
ปรุงใส่ยังครับนี่
เกียร์
อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ จะใส่หลายมันสีเข้ม
ไม่ว่าเข้มหรอกเชียร์กูนี่เพื่อน เชียร์กูนี่เพื่อนเชียร์กู ผงรั่วผงรั่วผงแสบผงรั่วเลยผงแสบ
ผมนวดนะ
ผงรั่วผงรั่ว
จะใส่หลายมันสีแซ่บมันครับ
ใช่แสบเลย
นี่ครับ ลูกมือครับลูกมือครับท่านในสวงหาออกบอกครับเบื้องพี่น้อง
ผักเราใส่โอ้ยไอ้นั่นเราใส่ผักทำไม
เข้ม ใส่ยังครับนี่
ข้าวคั่ว
พริกหัวนะพริกเนาะ อันนี้ยังครับเชฟ
ดีครับดี
ดีดีเนาะ
เจ้าไปเอา
เอาเพียเอาเพียมาเนี่ยเพียเพียเพีย
เพียอยู่นี่นี่ เพียอยู่ในนี่ครับ
อันนี้ซอยจูความเนี่ยนี่
ซอยจูหอมไหมวะ
แม่นครับ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เอาถ้วย
แมงข้าวเจียว
แก้วนะ ซ้ำมันถ้วยหน่อย
เออแซ่บ
สุดได้ครับนี่เชฟ
ถ้วยหน่อย
สุดลงทงลงทาง
ลงทงลงทานเนาะเนาะ ใส่ผักเข้าไป
สร้างแนวแบบโกโลเกิน
โอ้ผักชีหอมก็บ่ใส่ชี
เจ้ากลับดู
ผักชีหอมคือว่าซอยซอยแล้วซอยแล้วเนี่ยครับคนครับ
เจ๊จะบอก เป็นมึงมืออีกครับบ่
ใส่น้ำปลาครับใส่น้ำปลา
ใส่เขียวมาเป็นซาน
จะบอกเป็นมึงมืออีกครับบ่
ได้บ่เศร้าบ่จังเศร้า
บ่แมนเป็นมึงมืออีกครับบ่
เฮ้ยมันออก YouTube อยู่ท่านี้
เฮ้ยที่ตัวอยู่จะปากเฮ้ยไปกันเว้ย
ไปออก
บ่เด็ดเบิดแล้วนะคุยสิวะ
เออไปกัน
อธิบายน้ำบักสัตว์
คนมันที่ครับ
คนครับเนาะ
เฮ้ยเนี่ยตับเนี่ย
ชิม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 อยู่ลองมึงดู
บ่หนึ่งโมง เอาชิบัง
มึงแม่ชิมไหม
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวเอา
เป็นไงครับ คือหยัง
ท่านขอทำมัน
ขาดยัง
การน้ำปลา
น้ำปลาใส่น้ำปลา
ก็ขาดของเหมียวก็บอกว่า
บ่ขมบ่ขม
ดีไหม
บ่ขมบ่ขมอ่ะ
ก็บอกว่าดีเบิดเมีย ดีเบิดครับ
โลโล
แซ่บ
ซอยผักใส่หน่อย
อันแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ
โล โลซอยผักใส่หน่อย
ขาดขม
เอาลงมาก่อน
ขาดขม
แม่น
โล
ชื่อมันไงนะเจ้เพื่อน
โล
อยู่ในรถ
เอามีไงที่ไหนเหรอ
เป็นไงแซ่บก็แซ่บว่าบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
เกมเกมมึงเกม
ขาดยังเพื่อน
ขาดดีอ่ะดิ
นั่นเห็นบ่ขาดดี
ใส่นี่สาวไป
ดีใส่หมดเลยเหรอ
แล้วห้องครูไป
เอาขาดขมเท่านั้นนะครับ
ผมเป็นยัง
แซ่บ
เสียบคือเรามา
แล้วก็แซ่บพวกเก่านี่เดี๋ยวสิซื้อดีมาอยู่
โอเคครับ ยกโป้นะยกโป้ยกโป้โอเคครับ
เอาผักใส่หน่อยบ่หอม